ครับผมจะพาทุกท่านมาเที่ยวอีกแล้วครับนี่ครับมาดูถั่วกันครับ นี่คือถั่วฝักยาวที่ฉีดโสมแดงฟิกบวกอะมิโนครับ ตรงนี้เนื้อที่ประมาณเท่าไหร่ครับ ที่ปลูกตรงเนี้ย
งาน
งานครึ่งใช่ไหม ครับ อันนี้เนื้อที่ประมาณงานครึ่งนะครับเพราะปลูกหลายแต่ตรงเนี้ยงานครึ่งแต่เช้านี้เก็บได้ประมาณ อันนี้ก็เอาไปส่งแล้ว10 โลนี่อีกประมาณก็อยู่ที่ 60 กิโลครับ
กระปุกไม่มีเลยเหรอเอาไปทอนไปแลกกระปุกกูนู่นน่ะเหรียญ5เหรียญ10เต็มไปหมด
และตอนนี้ โลเท่าไหร่ครับ ตอนนี้โลเท่าไหร่ครับ
25
25โอ้โลละ25 60 โลครับผม
โอ้ย
สุดยอดไหมครับโสมแดงฟิกบวกอะมิโนของเราครับเนี่ยครับใครไม่ลองใช้ไม่รู้ครับว่ามันสุดยอดจริงครับสังเก
มีไหมไม่มีหนูกระปุกกูหน่อย
ตดูที่ฝักครับเนี่ย
แตกมา20
ฝักเขาจะใกล้เคียงหมดครับ แล้วนี้จะหวานกรอบครับ แล้วรสชาติหวานกรอบไหมครับ คุณนกเอี้ยง
ชิมชิมชิม
แล้วไม่ชิมผมว่าชิมแล้วจนผมรู้ว่ามันหวานทั้งหวานทั้งกรอบ
เอาไว้จะติ๊กชิมพี่ติ๊ก
ครับเนี่ยครับเอาแล้วชิมแล้วจะเห็นผมไหมเนี่ย <laughs> ครับคุณนกเอี้ยงบอกชิมครับมันหวานจริงๆครับ
ชิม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 
ครับผมแน่นอนครับโสมแดงฟิกบวกอะมิโนครับ ผมต้องขอขอบคุณบริษัทโพลิน่าเน็ตเวิร์กที่ผลิตโสมแดงฟิกและอะมิโนมาเพื่อเกษตรกรตัวจริงครับผมสวัสดีครับ